ค่ะ
นนทบุรีเนี่ยนะฮะก็ตอนแรกในทางผู้กำกับเองถึงขั้นต้องออกประกาศเลยนะฮะว่ามารับทราบข้อกล่าวหาเสร็จแล้วจะปล่อยตัวให้กลับบ้านไม่ได้มีการที่จะต้องเอาตัวเนี่ยขังไว้หรือว่าฝากขังแต่อย่างใด
ค่ะ ใช่
เพราะตอนแรกเนี่ยพลิตประกาศเลยบอกว่าขอแกนนำนะฮะขอมวลชนเนี่ยสนับสนุนหน่อยไปจับตากันหน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะถูกรวบตัวเอาไว้ซึ่งปรากฏว่าภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะฮะบรรยากาศที่สภ.เมืองนนทบุรีครับเป็นวันที่พริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับพร้อมกับรุ้งปนัสยาไม้พานุพงศ์แล้วก็ไบรท์ชินวัฒน์นะฮะแกนนำเครือข่ายนนทบุรีเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีมาตรา 112 ปรากฏว่าก็เริ่มมีสื่อมวลชนนะฮะทยอยเดินทางไปแล้วก็มีมวลชนเองเนี่ยไปปักหลักนะครับติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้เหมือนกันแต่ทีนี้นะฮะตำรวจครับดูแลความสงบเรียบร้อยเป็นอย่างดีทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นอย่างดีเพราะว่าเบื้องต้นนะฮะผู้กำกับการสภ.เมืองนนท์เนี่ย
ค่ะ
จัดพื้นที่ไว้รองรับกลุ่มประชาชนที่เดินทางไปให้กำลังใจนะฮะ
อืม
โดยมีการจัดเตรียมเก้าอี้เอาไว้ใกล้กับห้องประชุมผิวพรรณนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ใช้ในการแจ้งข้อหากับทั้ง4คนรวมถึงจัดเตรียมเต็นท์นะครับจัดทีวีถ่ายทอดสดด้วยการสอบปากคำนะฮะการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดให้กับสื่อมวลชนได้ติดตามส่วนการดูแลความเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้มีการร้องขอกำลังเสริมอย่างใดเป็นพิเศษนะครับใช้เพียงกำลังของสภ.เมืองนนทบุรีเท่านั้นนะฮะนี่เป็นบรรยากาศ1ใน3ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ3คดี3สถานีตำรวจนะคะเดี๋ยวไปดูที่สถานีตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆกันบ้างค่ะวันนี้แกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยมายภัสราวรีก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขารวบรวมทั้งเอกสารวิดีโอภาพถ่ายหลักฐานต่างๆก็เลยออกหมายเรียกมายภัสราวรีและพวกรวม5คนกรณีที่เจ้าตัวไปร่วมชุมนุมหน้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะโดยนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่ามายแกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยพร้อมพวก 9 คนเลยนะคะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วช่วงเช้าวันนี้ค่ะตามที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆออกหมายเรียกในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะคะทางด้านทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนายสุพนัสบุญสดก็เปิดเผยเช่นกันว่าในวันนี้จะมีกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาแบ่งเป็น2ส่วนค่ะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาเดิมที่เคยถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ไปก่อนหน้านี้และวันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพิ่มเติมอีกคดีนะคะส่วนอีกกลุ่มเป็นกลุ่มที่ไม่เคยเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 มาก่อนแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพิ่มเติมไปด้วยพร้อมกัน 2 ข้อกล่าวหาเลยสำหรับขั้นตอนการสอบสวนดำเนินคดีตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหา โดยผู้ถูกกล่าวหาใช้สิทธิปฏิเสธข้อกล่าวหาและขอต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมจากนั้นตำรวจปล่อยตัวผู้ถูกกล่าวหาโดยไม่จำเป็นต้องยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกด้วยตัวเองนะคะสำหรับนางสาวภัสราวลีน้องมายเนี่ยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 มาแล้วนะคะกรณีที่ไปร่วมชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมนีก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่เธอโดนไป
ถือว่าก็หนักนะทั้ง 116 แล้วก็
ใช่
112 ส่วนใหญ่ที่โดนเนี่ยก็จะเป็นเยาวชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะฮะจับตาก็คือตอนบ่ายโมงที่สน.ชนะสงครามจะเป็นไผ่จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาแล้วก็นายสมยศพฤกษาเกษมสุขนะฮะที่จะรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา
ค่ะ ค่ะ
112 ดูความเคลื่อนไหวของคุณศรีสุวรรณจรรยากันหน่อยนะครับหลังจากที่
ค่ะ
Facebook นะฮะของกลุ่มเยาวชนปลดแอกมีการโพสต์ภาพแล้วก็เป็นแคมเปญนะฮะที่ใช้ชื่อว่า RT Movement นะฮะเปิดตัวโลโก้นี้ขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูต้นเรื่องอันนี้ก่อน
ค่ะ
เขาเนี่ยกำลังจะสื่อสารว่า เราทุกคนล้วนเป็นแรงงานผู้ที่ถูกกดขี่การเคลื่อนไหวครั้งนี้ RT Movement ที่ว่านี้ไม่มีแกนนำไม่ตั้งเวทีไม่มีการไม่มีรถห้องน้ำไม่มีการเจรจาไม่มีการต่อรองเปิดมาแบบนี้คุณศรีสุวรรณนะฮะบอกว่า RT ที่ว่าเนี่ยคือใช้สัญญาหรือว่าสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะเป็นค้อนกับเคียวของคอมมิวนิสต์ครับคุณศรีสุวรรณบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าพวกที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่จะโหยหาลัทธิความเท่าเทียมที่ไม่มีอยู่จริง มีแต่พวกเพ้อฝันคุณศรีสุวรรณบอกแบบนี้เลยอุดมการณ์ของพวกเพ้อฝันถึงลัทธิความเท่าเทียมแท้จริงเป็นกุศโลบายที่ใช้เสียดสีสถาบันต้องบอกแบบนี้เพราะว่ามีการทำโลโก้นะฮะที่นอกจากจะเป็นค้อนเคียวแล้วเนี่ยมันจะมีโลโก้ที่เป็นเลข112อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะก็สำหรับสัญลักษณ์ค้อนเคียวที่ว่านะครับก็เป็นสัญลักษณ์ที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ของต่างชาติเนี่ยเขาจะใช้กันนะเป็นสื่อถึงชนชั้นกรรมาชีพแล้วก็ชนชั้นชาวนานั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกกลุ่ม Restart Thailand นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ